กราบสวัสดีครับสวัสดี f อขาเหินทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับวันนี้มีคลิปสั้นๆคลิปนน้อยนิกกี้นชัดสัมภาษณ์ถึงน้องก้อยอรัชพรแบบน่ารักน่ารักมาให้ FC ได้รับชมอีกเช่นเคยคลิปนี้หยิบยกมาจากนาย e n t e r t a i n o f f i c i a l ไปรับชมคลิปเลยนะครับว่ามีความน่ารักแค่ไหนเมตัวเห็นน้องก้อยเข้ามาก็ช่วยแชร์ช่วยกันโปรโมททีกนี่เนาะใช่ครับช่วยกันทำหากินครับเอทำไมคะสร้างรากฐานครอบครัวไม่ครับน้องก้อยเข้ามาช่วยครับเออเป็นไงบ้างคะตอนนี้หมายถึงเรื่องอะไรฮะเรื่องก้อยกับเราเรื่อยๆเลยพี่จริงเหรอใช่ครับใช้ฐานะแฟนหรือยังอ่ะยังเลยพี่เรื่อยๆไม่รีบเลยเขาก็ไม่รีบผมก็ไม่รีบเออ สองคนก็คือมีโมเมนต์เยอะขึ้นไม่ไม่ไม่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทำงานด้วยกันหลังๆเนี่ยเยอะมากครับหกฉากก็เล่นด้วยกันครับแล้วก็แต่นิบพี่เกตมหมเนี่ยพ่เกตพี่เกตโกหกเธออาจจะว่างไงตอนฉันรู้ว่าฉันก็ฉันก็แอบรู้ฉันก็รู้มาจากคนอื่นจริงอย่าไปหวังคำพูดจริงๆอะไรต้องเวลาเขาพูดเนี่ยคุณต้องแสดงคุณต้องหานแต่สวยมากแต่สวยมากไปถึงไหนต่อไหนแล้วเขาไม่เล่าให้เราฟังหรอกพี่เกตห่วงสวยมากวันนี้ชอบชอบพี่ไปร้องเพลงคิดมั่นอ่ะ เออสวยสวยมากสวยมากแซวครับเพราะว่าพี่เกศก็เคยมาออกอยู่ทุกให้ครับแซลเขาครับโอ้โหพี่พี่เกศมาสุดยอดเลย10ชั่วโมงแป๊บเดียวล้านหนึ่งล้านวิวเชิญอีกเชิญอีกได้ไหมครับคุณเกศครับผมครับจะพักผ่านไปเจ็ชั่วโมงโดนแบนแล้วนี่คิดนั้นใช่ครับบินครับบินครับอ่ไม่ไม่จริงจริงคือทำงานด้วยกันบ่อยครับพี่เพราะว่า6ฉากก็ถ่ายด้วยกันบ้านสาวสวัสดิ์อ่าถ่ายด้วยกันแล้วก็ยูทูบหลังๆก็จะมีแบบพี่ๆลูกค้าที่อยากให้ถ่ายด้วยกันก็มาแบบ พอแลบกันบ่อย,ยไรเงี้ยพี่ออก็เลยเจอกันบ่อยครับคนเซลเยอะแม้พอเราเหมือนแบบลงรูปคู่ลงสตอรี่คู่กันจริงจริงอะลงรูปด้วยกันไม่บ่อยนะพี่เออพิ่งลงด้วยกันแบบรูป2รูปไรเงี้ยแต่สตอรี่ก็ลงก็ไม่ได้คิดอะไรพอจเจอกันก็ลงปกติถ่ายกับคนนู้นด้วยคนนี้ด้วยก้อยเขาก็ถ่ายกับคนนู้นคนนี้ด้วยอะไร<ต>ครับแต่เหมือนคนกลายเป็นมองว่าแบบอุเปิดตัวชัดเจนกันมากขึ้นอย่างงี้จริงๆ,ๆก็พวกผมก็ชิวๆเลยนะครับพี่ไม่ได้ว่า คือจีบผมจีบเขาผมก็ไม่ได้ปิดไม่ได้อะไรเดินห้างกินข้าวปกติไม่ต้องแย่กันเดินไม่ต้องใส่หมวกอะไรเงี้ยเอออยากทำอะไรก็ทําเลยอะเต็มที่เลยอะอย่างทุกวันนี้พอมันทํางานด้วยกันมันเจอกันบ่อยขึ้นมันช่วยให้ความสัมพันธ์เรามันดีขึ้นกว่าเดิมสนิทกันมากกว่าเดิมก็น่าจะสนิทกันมากกว่าเดิมนะครับพี่เพราะว่าแบบเจอกันบ่อยอะไรเงี้ยเมื่อก่อนก็ยังแบบเก่งๆเข้ามั่งหลังๆก็ไม่ค่อยเก่งเขาแล้วเพะเจอกันบ่อยขึ้นอะเจอกันทั้ง6ฉากเจอันทละครเจอนทั้งอะไรเ้ยครบช่อิทั้วเป็นงงคะ <K iller> ตอนนี้ก็คือน้องเขาก็น่ารักอยู่แล้วครับพี่เขาก็เป็นเด็กน่ารักอยู่แล้วครับไม่กลัวแบบว่าก้อยเขาแบบเราไม่รีบไม่กลัวแบบคนอืออ่นไม่รีบเลยพี่ผมไม่คิดตลอดว่าถ้าเกิดใช่ก็ใช่ถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่เขาก็ไม่ได้ปิดโอกาสเราเราก็ไม่ได้ปิดโอกาสเขาแต่เราแค่แค่เกรง,<อ>งใจเยอะขึ้นก็คือเกรงใจเยอะขึ้นก็คือคือเวลาผมไปเล่นถ้าเกิดผมเล่นเยอะเหมือนสมัยก่อนนะ่ะตัวนี้แฟนคลับในยูทูบเนี่ยแฟนคลับช่องผมเนี่ยก็จะเป็นแฟนคลับก้อยกันแล้วก็คือจะไม่ยอมแล้วถ้าผมจะไปเล่นแบบ ไปโดนตัวคนนู้นคนนี้เยอะอะไรเงี้ยก็จะไม่ยอมใช่ครับแล้วเราก็เลโอเคเราก็เล่นน้อยลงดีกว่าเพราะว่าแฟนคลับเขาว่าเกรงใจน้องก้อยด้วยเดียวว่าตัวเราเองก็เกรงใจน้องมากเวลาเราเราไปถ่ายกับผู้หญิงคนอื่นเราก็เกรงใจคือหลังๆเราก็เริ่มอายุเยอะด้วยเราก็อายุเยอะขึ้นด้วยแล้วเราก็สวัสดีครับพี่แล้วเราก็เกรงใจเกรงใจไม่ใช่ว่าเกรงใจก้อยด้วยเกรงใจแขกด้วยบางบางคนแขกเขามีแฟนไงเราก็เกรงใจแฟนเขาด้วยก็เลยไม่ได้เล่นเยอะเหมือนสมัยก่อนแล้วครับ ยังแค่ไหนดูเหมือนจริงจังมากนะความสัมพันธ์คร้งนี้จริงๆผมจริงจังตลอดพี่เออคนเป็นมองภาพลักเราไม่ดีเองเออผมทํางานเพื่อแม่ผมครับใช่ครับผมเล่นทะลึ่งเพื่อแม่ผมครับใช่ใช่ครับชีวิตจริงมัมีมางครับอย่างตัวก้ายามีขออะไรเราไหมตั้งแต่แบบคุยกันไม่เคยเลยพี่ไม่เคยขออะไรเลยครับไม่เคยบอกว่าห้ามเที่ยวไม่เคยอะไรเลยเขาก็ปล่อยให้เราเต็มที่ตามสบายเราก็คงต้องคิดเองแหละ ใช่ครับถ้าคิดไม่ได้ก็ถ้าคิดไม่ได้ก็ถ้าเขาทนไม่ไหวเขาก็คงเขาคงไปเราก็เลยโอเคเราก็ปรับปรุงตัวให้ตัวเองเบาๆเบาๆเบาๆเบาหน่อยเบาหน่อยเบาหน่อยเบาไปเยอะเลยเนาะใช่ครับพี่ก็ไม่เปลี่ยนความเป็นตัวของตัวเองก็คือจริงๆก็จะมีการแบบเจอพี่เจษเนี่ยก็ยังเย้าเขาห่อกเขาแต่มือมาให้อาจจะน้อยลงกว่าสมัยก่อน เมื่อเป็นพันเป็นเท่าวันเต็มเหนียวเลยเจออะไรเงี้ยก็คือเต็มเหนียวแต่ว่าหลังๆก็เฉพาะที่สนิทจริงๆถึงจะเล่นแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่สนิทกับเขามากเราไม่เอาดีกว่าใช่ครับบอกอะไรถึงก้อยไหมคะครับก็เฝากบอกคุณก้อยนะครับพักผ่อนบ้างนะครับเพราะว่าทํางานเยอะมากครับวันหนึ่งสามสี่งานอะไรเงี้ยไม่ได้พักผ่อนเลยนะครับก็หาเวลาว่างมากินลาบกินส้มตำกันบ้างครับอันนี้ขึ้นบนนะชวนกินส้มตำครับ